นางไอหมูช้องมาแล้วค่ะ นางไอหมูช้องมาแล้วค่ะ นางไอหมูช้องบ่นี่ คนสวยจะจำหมูช้องบ่อันนี้ ไปลูกไป เข็นไปเลย สมุนก็เยอะเลย สมุนพามิลานไปเที่ยวเยอะเลย
ไอ้ด่างรู้เรื่องหน่อยโมเมนี่ ไม่ไม่ค่อยรู้เรื่องเลย
อ่ะลูก ฮัลโหลนางไอหมูช้องเชิญค่ะ อารมณ์ดีได้ไปเที่ยว